แล้วก็มีอีกหนึ่งเทศกาลของดีค่ะ ใครที่ชอบชิมทั้งหลายนะคะ เทศกาลชวนชิมและผลไม้ไทยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็เพิ่งเข้ามอบกระเช้าผลไม้ให้แก่คณะรัฐมนตรีนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานด้วยงานจะมีวันพรุ่งนี้แล้วนะคุณนพจักรของดีหมูย่างเมืองตรังนะคะข้าวซอยกะลาลำปาง
ครับ
โอ้โห สารพัดสารพันเลยไก่ย่างไม้มะดันศรีสะเกษจะอยู่ที่งานนี้งานเดียวจะจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ
เนื่องจากได้รับ การชี้แนะจากท่านนายกรัฐมนตรีว่าผลไม้ไทยเราปีนี้มันออกมาจำนวนมาก แล้วก็ราคาก็จะตกต่ำก็จะเปิดช่องทางการระบาย เพื่อรังสรรค์อาหารดีๆเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัด จังหวัดละสองประเภทเนี่ยเอามาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ชมว่าเรามีของดีๆอยู่ในประเทศไทยเราอย่างไรบ้าง ในงานนี้นะครับเรามีโครงการอิ่มท้องอิ่มใจให้เพื่อนร่วมอิ่ม โดยการเปิดให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ช็อปผลไม้สดๆเนี่ยนะครับที่มาจากสวนทางกรมพัฒนาชุมชนจะนำผลไม้ที่ท่านบริจาคเนี่ยนะครับไปให้กับผู้พิการผู้สูงอายุบ้านพักเด็กราชวิถีต่างๆเนี่ยได้ทานผลไม้อันโอชะเนี่ยถือเป็นการทำบุญร่วมกัน อย่าลืมนะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม อย่าลืมไปเที่ยวงาน OTOP ชวนชิมและผลไม้ไทยที่ Challenger หนึ่ง เมืองทองธานีครับ พบกันนะครับ
ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี ข่าวดี